กราบสวัสดีแม่ตุ๊กสายใจไซกลิอัสเมียฝรั่งขี้นกไบแม่ตุ๊กจากจังหวัดพิษณุโลก เพื่อนๆคะวันนี้แม่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาดูหลังบ้านตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่น้ำแฉะ ที่ไหลมาจากหลังคา แล้วก็ทำการเกษตรแม่ตุ๊กจะขุด อ้อมๆระหว่างตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้น้ำจะแฉะ แล้วแม่ตุ๊กคิดว่า มันเป็นที่ที่ว่า สามารถทำข้าวแม่ตุ๊กอะอยากปลูกข้าวเหนียวลืมผัว พอดีสั่งเมล็ดพันธุ์มาจากออนไลน์1กิโลนะคะ มาทดลองปลูกทำพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ ได้หว่านไปแล้วนะคะ1ถ้วยเล็กๆค่ะ เหมือน1ถ้วยซุปนะคะ นี่ค่ะกำลังเริ่มงอกค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยเราก็ทำการแช่น้ำก่อน1คืนนะคะเพื่อนๆแล้วก็หมัก ในกล่องพลาสติกประมาณ2วันนะคะ แล้วเขาก็รากงอกเราก็มาหว่านลงดินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโผล่แล้วค่ะ ที่ตรงนู้นเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะพาเดินไปดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะเป็นที่แม่ตุ๊กใช้จอบขุดนะ รอให้ดินแห้งสักหน่อย เราจะยกเป็น2ร่องไว้ปลูกพริกค่ะนะคะ พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกเศรษฐีที่หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ที่เป็นร่องๆเขียวๆกระจุมกระจิ๋มเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะแม่ตุ๊กได้หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวลืมผัวไว้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนหน้านี้ประมาณเกือบ1อาทิตย์เนาะ ก็ขึ้นมาประมาณ เกือบจะคืบหนึ่งได้แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็ให้น้ำฉีดน้ำเกือบทุกวันค่ะนะคะ ให้เขาได้รับความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็โตเร็วๆนะเพื่อนๆนะ คะรอให้เขาโตได้ประมาณ20วัน 15-20 วันนี้แม่ตุ๊กก็จะทำการถอนออกมาดำค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมพื้นที่นะคะ ในการไว้ดำนะคะเพื่อนๆ ก็ที่ตรงที่แม่ตุ๊กขุดละค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆเดินนะคะ เดินไปดู กล้าพริกที่เรากล้าไว้นะคะ เตรียมไว้นะคะ ไว้ปลูกนะคะ ตรงนี้ก็คือ ฟางที่มันย่อยสลายโดยธรรมชาติ เราเอามาใส่ในตะกร้า แล้วก็เอา เมล็ดพริกโรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำรด ส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือพริกเศรษฐีต้นนี้ท่วมหัวเลยนะคะ อันนี้รอให้ยาวเกือบคืบหนึ่งแล้วค่ะ เราก็หลกออกถอนออกไปปลูกเนาะ ตรงที่เราทำแปลงไว้นะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆเดินนะคะ เดินไปดู สิ่งที่แม่ตุ๊กปลูกว่ามีอะไรบ้าง เดินอ้อมหลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เมียฝรั่งขี้นกนี่ชอบปลูกผัก ปลอดสารนะคะเพื่อนๆ ด้านข้างเราก็จะฉีดยากำจัดวัชพืชไปละ รอทำการปักก้าค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือถั่วฝักยาว เราไม่ได้ฉีดสารกำจัดแมลงเนาะ เราก็ใช้สารน้ำส้มควันไม้อย่างเดียว แล้วก็ ปุ๋ยทางใบผสมนะคะใช้แอปซ่าเป็นสารจับใบด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะฉีดไปส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้เป็นคลองไส้ไก่เล็กๆที่เอาพลั่วขุดมองแทบไม่เห็นแล้วค่ะผักบุ้งคุมหมดนะคะตรงนี้นะเลี้ยงหอยโข่งแล้วก็หอยขมค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆข้ามไปฝั่งนู้นนะคะแล้วก็จะยกผักบุ้งให้เพื่อนๆดูว่ามีหอยอยู่ด้านในหรือไม่ก่อนนี้เราก็จะดึงถุงพลาสติกออกมันปลิวมานะคะลมพัดนะคะเพื่อนๆก็นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่เกาะอยู่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมคะนี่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 นะคะมันอยู่ในน้ำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ต้องเติมน้ำเข้าละค่ะทุกๆ3วันนะคะแม่ตุ๊กจะเติมน้ำเข้าเราจะเติมน้ำก็ให้มันได้สักศอกหนึ่งมันก็จะไม่ได้ร้อนแดดมากเพราะว่าหนึ่งมันได้รับผักบุ้งคลุมเนาะนะคะมันก็จะอยู่ในนี้ส่วนคลองครูนี้แม่ตุ๊กก็เหมือนกันอย่างที่ว่าแม่ตุ๊กไม่ได้ใช้แมคโครขุดนะก็คือใช้พลั่วจอบนี่แหละค่ะด้วยมือสองมือแม่ตุ๊กเองอะค่ะมือนี่ด้านหมดแล้วเมียฝรั่งขี้นกกระไดพี่น้องคะนะคะนี่เลยนะคะเราจะพยายามให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสิ่งที่แม่ตุ๊กปลูกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือแตงไทยลูกเท่า ไดโนเสาร์ไหม <laughs> เพื่อนๆค่ะเดินมาค่ะจะพาไปดูโหระพาโหระพานี้แม่ตุ๊กปลูกรอให้เขาต้นโตฝั่งนู้นก็ปลูกถั่วฝักยาวด้วยเช่นเดียวกันกำลังจะแตกยอดเนาะ แล้วก็เดินกลับมานี่ค่ะเพื่อนๆ ใครว่าโหระพาไม่มีหนอนมีนะคะแล้วอีกอย่างมันเร็วมากมันกระโดดลงเร็วนี่เด้งลงแล้วค่ะเพื่อนๆมันอยู่ในดินเลยโดดลงไปเมื่อกี้นี่โดดในดินเดี๋ยวคุยหาค่ะแล้วเราก็เจอนะเพื่อนๆแล้วเราก็ทำการบีบบี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมคะนี่บีบมันเลยนะคะเพื่อนๆไม่เอาเก็บไว้เราจะเลี้ยงให้ต้นโหระพาคุมนะคะตอนนี้แดดแรงมากเราก็จะเลี้ยงให้ต้นใหญ่ๆใบก็จะได้คุมดินน้ำดินจะได้ไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูตรงนู้นตรงนู้นก็คือแม่ตุ๊กได้เพาะเมล็ด น้อยหน่าหนังไว้เพื่อนๆนะคะแล้วก็เห็นต้นทุเรียนฝั่งนี้ก็ปลูก1ต้น2ต้นเล็กแล้วก็ต้นตรงนู้นนะคะแล้วก็ด้านข้างก็จะมีชมพู่มีกล้วยมีลำไยนะคะที่ปลูกไว้นะคะมาค่ะจะพาไปดู น้อยหน่าที่เราเพาะจากเมล็ดไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะบางต้นก็ ม้อยมรณาไปแล้วนะคะส่วนนี้ก็คือเราจะเอาไว้ปลูกในบ้านนะคะเพื่อนๆก็หลุมละ2ถุงเลยเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งนะคะบ้านแม่ตุ๊กติดถนนจริงๆเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะนะคะเราจะปลูกถุงละ2หลุมทั่วบ้านเลยค่ะนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เราปลูกเหลือกินเราก็จำหน่ายจ้า นี่คือเกษตรผสมผสานแบบฉบับเมียฝรั่งขี้นกค่ะ คนขยันอยู่ที่ไหนก็เหนื่อยค่ะ เพื่อนๆคะนี่ก็คือฝรั่งที่เหลือกิน จริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยน่าจะไม่ใช่กิมจูค่ะเมล็ดเยอะอีกพันต้นเนี้ยต้นเดียวนะคะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมวิดีโอในการถ่ายทำแต่ละอย่างของแม่ตุ๊กนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของเมียฝรั่งขี้นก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 จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ